สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุภูทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้ผมกับครูยักษ์นะครับ มานั่งเบ้านัวหัวมวนกับพี่น้องนะครับ อยู่ในช่องคมเคียวไขศรีนะครับ พี่น้อง ฝากขอบคุณพี่น้องหลายๆที่กดติดตามช่องคมเคียวไขศรีสายันวันรุ่งนะครับ ช่วงนี้กะ ทายแนวนั้นแนวนี้สลับกันไปให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องชมครับ บางคนอาจจะว่า โอ้ย ซุ่มหามันนี่ เหมือดแนวทายเหมือดคอนเทนต์เฮ็ดแล้ววะ มันมีแต่แนวเก่าๆแท้ แมนครับ ช่วงนี้สมองตันสมองทื่อ <laughs> คิดหยังบ่ออก <laughs> ก็เลย ถ่ายแต่แนวเก่าๆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะครับ เป็นมื้อพิเศษนะครับ ที่ผมกับผู้ยักษ์สีได้มา บ่แม่นไลฟ์สดเด้อเนาะอันนี้
ครับ
บันทึกสดบ่
ครับ
บันทึกสดหันไลฟ์สดต้องไล่แบบใดล่ะบ่เข้าใจเห็นแต่เขาเจ้าไล่ขายของแนวนั้นแนวนี้นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กาสิมา เว้า เรื่องความฝันให้พี่น้องฟังจักหน่อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผู้ยักษ์ ครับ อันนี้เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาให้ข้าวดีพี่น้อง ที่แรกก้อนแรกวะที่แรกวะนะเดี๋ยว สิถามที่แรกวะนะ คำแรกสิถามคุณยักษ์ก่อนว่าฝันยังบ่ ฝันยังบ่ที่ผ่านมานี่
เมื่อฟังแล้ว
บ่ฝันกับบ่เป็นหยังครับ ครูยักษ์บ่ฝันกับบ่เป็นหยังแต่ว่าเมื่อคืนนี่ผมฝันคักเดี๋ยวผมจะบอกให้มึงฟัง พร้อมกับพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับที่อยู่ต่างประเทศในประเทศครับ พี่น้องครับเมื่อคืนนี่คือ ผมฝันดีครับอยู่นะครับ ฝันแบบนี้พี่น้องครับ ฝันว่าไปซื้อเลขนี่แหละครับกับพี่ชายนะครับพี่ชายไงผมนะครับ ที่อยู่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง พอดีซื้อเลขแล้วกับของกะ ซื้อว่าถือดอก บัดที่นี่พี่ชายเลยถามว่า เป็นยังไงแหล่งเลขออกมาถือว่าล่ะ ก็เลยว่าบ่ถือแล้วข่อยบ่ถือแค่พ่อบาทเพิ่นสิมักเว้ากับน้องว่าแหล่งนะครับเอิ้นตะแหล่งเอิ้นตะแหล่งนะบ่ถือพ่อบาท เพิ่นก็เลยว่านี่กูถือคักถือแน่เลยเลขมานะ เลขสามตัวครับพี่ชายผมถือ สาม บ่แมนครับ เลขสามตัวพี่ชายผมถือครับ453จำไว้เด้อทียังเด้อ453ครับ ในความฝัน453ได้ถามว่าเจ้าถือหลายบ่ ก็ถือหลายเติบอยู่แต่ว่าถือหลายครั้งคือเลข2ตัวพนะว่าถือหลายครั้งคือเลข2ตัวคือ53 53ถือหลาย เลข2ตัวข้างบนปัจที่นี่เลขข้างล่างก็ยังได้อีกครับพี่น้องเอ้ยครับเลขข้างล่าง ฝันเห็นเล่าซื้อ99อีกครับพี่น้อง สรุปแล้ว เลขงวดนี้ครับข้างบนจำไว้เด้อคุณยักษ์ผมสิบอกมึงฟังเด้อผมสิบอกให้ฟัง453 453ข้างล่างคือ99พี่น้องครับอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแต่ว่าผมคิดว่าผมฝันดีนะครับฝันดีก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเอากะลองเบิ่งครับพี่น้องฟังคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คือว่า เลาะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิ่งผู้ละใบสองใบหรือว่าผู้ละเครื่องใบก็แล้วแต่นะครับ <laughs> หรือจะซื้อหลายใบก็แล้วแต่ครับอันนี้คือแนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันครับพี่น้องครับมือทำรวยหวยทำจนครับ เพิ่นบอกว่าเฮียหำบ่ออกเดี๋ยวที่ยักเฮียหำบ่ออกเนี่ยบ่ได้ดอกเงิน
อืม
หูจักหำอยู่ตัว
โอ้
<laughs> มันเป็นไรหำ <laughs> โอ้มันถึงว่าใส่ บาดหมอนี่ไหมท้องเต็มตัวเต็ม คอสิว่าเต็มคอเต็มหูแท้อันนี้สอยท้องซื้อมา จักแสนนี่
ไหน
นี่ที่ใส่อยู่นี่
นี่
ตุ้มหู
ตุ้มหู
ตุ้มหูท้องซื้อมาจักแสน
ซื้อมา90 บาท
ซื้อมา10 บาท สอยท้องนี่เด้
100
ร้อยหลวงปู่ขึ้นแพงเนาะหลวงปู่เนาะ
แพงอยู่
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิ เอาไว้สำนีล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวก้อนสีอันนั้นกับมือเศร้านี่คือออกไปซื้อผักมาหนึ่งกบนะครับกับสายัน ก็เลยไปป้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งซึ่งเป็นลอตเตอรี่ใบที่ผมฝันนั่นแหละเอาไปแย่งพี่น้องมึงแน่นเอาไปซองใส่กล่องพี่น้องมึงแน่ เลขนะครับซองซองอย่ากลับหัวไหมล่ะมันกลับกันตัวหนึ่งไหมเอาหัวลงเอาหัวลงเอาหัวขึ้น นั่นแม่มันเป็นสั่นนั่นแหละครับพี่น้องเอาเห็นแล้วมานั่งพี่ว่าที่ละมานั่งพี่ อีกสักครู่ดูงูครับ อันนี้คือ เลาะเมดตลาดสักไข่ได้ใบเดียวมีใบเดียวเท่านี้แหละพี่น้อง บางคนว่าว่าจะไม่ขีดตัวคอยถออาจารย์คมเจ้ามีเงินสำนันเจ้าก็ซื้อซ้ำนี่แหละนะแม่นอีดีตัวพี่น้องเอา ครับพี่น้องครับก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอให้นะครับนี่มื้อนี้ผม แขนหลวงปู่เสงนะครับหลวงปู่เสงวัดบางหน้านะครับพี่น้องครับเป็นคุดนะครับเป็นคุด เสียพี่น้องเบิ่งจะน้อยนะครับเป็นคุด อันนี้คุดรุ่นแรกครับของหลวงปู่เสงครับ เนื้อ ตะกั่ว ผสมทองแดงครับพี่น้อง ถามว่าบูชามาแพงบ่ <laughs> กะ บ่ได้บูชามาแพงครับพี่น้องครับไปจับมานะครับจับมาบ่จากกี่ร้อยดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนมาให้หลายหมื่นแล้วบ่ขายดอก <laughs> ครับก็ขอให้ บารมีของหลวงปู่เสงนะครับ จงนำปกปักรักษาพี่น้องสุขุมคนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่บ่ว่าที่อยู่ในประเทศต่างประเทศครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับคลาดแคล้วจากพยันตรายทั้งปวง ปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจดังปรารถนาครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมาด้วยบารมีของหลวงปู่เสงนำคุ้มครองรักษาลูกหลานทั่วไทยทั่วโลกครับ มือนี้ไปแล้วครับพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อครับ เอาลองเบิ่งครับ 453 ครับข้างบนนะครับ 453 ข้างบน ข้างล่างคือ 99 ไปแล้วคุณยักษ์ไป
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปขัดนะ สั่งขัดแล้ว